สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสนุกกับมือถือ Channel นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการสร้างปุ่มทางลัดสำหรับการโทรการแชทไลน์นะครับเพื่อความสะดวกนะครับสำหรับคนที่ ใช้งาน โทรศัพท์หาคนพิเศษหรือคนสำคัญที่คุณจะต้องคุยด้วยทั้งวันนะครับ ไม่ต้องเข้าแอปไลน์กดคลิกเดียวโทรได้เลยนะครับณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการโทรทั้ง ไลน์ทั้ง Messenger นะครับมีความสำคัญมากมีบทบาทมากมากกว่าการโทรด้วยเบอร์โทรนะครับเราไปดูวิธีการกันเลยครับ เปิด แอป ไลน์ ขึ้นมาก่อนนะครับเข้าไปตั้งค่ากันครับ ผมจะเปิดแอป ไลน์ ขึ้นมานะครับคลิกเปิด แล้ว หลังจากนั้นให้เลือกบุคคลที่คุณจะต้องการสร้างปุ่มลัดนะครับปุ่มลัดทั้งการแชทและการโทรขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกคนนี้นะครับ อาร์ โอ จี เอ็น Channel นะครับ คลิกเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่ขีดสามขีดมุมขวาด้านบนครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ ด้านล่างสุดเลยเมนูด้านล่างสุดตั้งค่าอื่นๆนะครับคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ จะมี เมนูต่างๆนะครับลบประวัติลบข้อมูลแคช สร้างทางลัดห้องแชทสร้างทางลัดสำหรับการโทรนะครับ เราจะสร้างทางลัดห้องแชทกันก่อนนะครับคลิกที่เมนูสร้างทางลัดห้องแชทครับคลิก คลิกเพิ่มนะครับ เพิ่มทางลัดไปยังหน้าจอแล้วนะครับ สร้างทางลัดสำหรับการโทรครับคลิกเข้าไปครับ คลิกเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นคลิกปุ่ม home นะครับคลิกกลับไปดูที่หน้าจอนะครับว่าเขาเพิ่มทางลัดให้เราหรือยังนะครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วทั้งสองอันนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าไอคอนไหนแชทกับโทรนะครับไอคอนของการโทรก็จะมีรูปโทรศัพท์นะครับ ผมจะโทรหาคุณ อาร์ โอ จี เอ็น Channel นะครับตัวผมเองนะครับ ก็คลิกที่นี่เลย เห็นไหมครับ ว่าปุ่มการโทรจะขึ้นมาเลยนะครับ อนุญาตให้ไลน์บันทึกเสียงใหม่นะครับคลิกอนุญาตนะครับ ในที่นี้ผมจะยังไม่โทรนะครับเพราะว่าอัดคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปจะถูกตัดการบันทึกนะครับเท่านี้เองนะครับ ลดขั้นตอนไปเยอะเลยนะครับครั้งหน้าเขาก็จะไม่ถามแล้ว ครั้งหน้าที่เรากดโทรเขาก็จะไม่ถามว่า อนุญาตการบันทึกแล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นการแชทนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ คลิกที่ไอคอนการแชทเลยนะครับ สามารถพิมพ์ข้อความได้ทันทีนะครับ ลดขั้นตอนให้ คุณผู้ชมไปได้หลายขั้นตอนพอสมควรนะครับ ปกติเราจะโทรหาใครใช่ไหมครับ เราต้องเปิด แอป ไลน์ ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหา แล้วก็ กดเข้าไปที่ไอคอน ของเขา แล้วก็กดที่ปุ่มโทรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม จาก สาม ขั้นตอนนะครับ เหลือเพียง หนึ่ง ขั้นตอนนะครับ สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่มีธุระจำเป็นจะต้องคุยกับบุคคลใดใน ไลน์ เป็นประจำนะครับ ใช้วิธีการนี้แล้วกันนะครับ ก็จะสะดวกสบายขึ้นมา มากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับ คุณผู้ชมใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร แล้วก็ลองตั้งค่าของผมนี้แล้วทำตามได้ไหมนะครับ ฝาก รายงานผลกันด้วย แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกับคุณผู้ชมนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สนุกกับมือถือ Channel สวัสดีครับ